นิดหนึ่ง เพียงแค่เรากระเถิบมานิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อแตงนะคะ
ชื่อเอกครับผม
ค่ะ ก็เมื่อกี้จะเห็นก็คือเป็นเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อทีมของเรานั่นเองนะคะ
ครับผม
เขียนว่ายังไงบ้างคะ
คนนี้เขาจะเขียนว่าขอแฟนแนวแนวผมก็เลยสวนไปว่าอย่างเงี้ยยังจะเลือกอีกเหรอ
จริงๆแล้วเราเจอกันตั้งแต่สมัยมัธยม
ซึ่งเจอไม่ก็เรียกว่าแบบเรียนอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าไม่เคยคุยกันเลย
ส่วนเดินสวนกันมากกว่าเขาจะเป็นกลุ่มที่ป๊อปมากในสมัยมัธยมค่ะ เราก็เป็นเหมือนคนตัวเล็กๆที่แอบเห็นเขาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้ชื่นชอบนะคะก็แบบเออเขาแต่เขาเป็นพอดีว่าเป็นเพื่อนของเป็นพี่ชายของเพื่อนนะคะ จริงๆแล้วเราไม่คิดว่าเราจะได้มาเจอกัน
ครับผม
เพราะว่าเรามีชีวิตที่ต่างแตกต่างกัน เรียกว่าเขาจะเป็นออกแนวคุณชายออกแนวแบบเรียบร้อยเราก็ออกแนวแบบแนวแนวแมวแมวดอยๆอยู่แถวเชียงใหม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าด้วยความบังเอิญที่ว่าเรากลับมาบ้านที่จังหวัดสมุทรสงคราม ก็เลยมีโอกาสได้มาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ได้คบกันค่ะ
ครับผมประทับใจอะไรบ้างเนี่ยตั้งแต่รู้จักกันมา
ประทับใจก็เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็ตลอดเวลาแหละ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
เหรอ
ค่ะ
ที่สุดอะประทับใจที่สุด
ประทับใจที่สุด เอาเป็นว่าวันวันเกิดปีล่าสุดแล้วกันนะคะ เขาเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์ แต่ว่าเอามาเซอร์ไพรส์ตอนเราเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> เปิดมาปุ๊บจะเหยียบเค้กอยู่แล้วค่ะ ก็แบบว่า เอ้ยทำไมมาวางไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ส่วนที่ประทับใจในตัวเขาก็คงจะเป็น เมื่อวาเลนไทน์ปีที่แล้ว
ค่ะ
เขารวบรวมรูปถ่ายตั้งแต่รู้จักกันครั้งแรกเที่ยวด้วยกันครั้งแรกแล้วก็เอามารวมๆกันทำเป็นมิวสิกวิดีโอมอบให้ก็ประทับใจเขาครับผม
อ่า
ท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคู่รักทุกๆคนอยากให้จดจำไว้สามสิ่งคือเข้าใจเชื่อใจแล้วก็ให้อภัยถ้าเกิดมีทั้งสามสิ่งนี้รับรองว่าทุกๆคนรักกันได้ตลอดไปแน่นอนครับ
แล้วก็จะฝากไว้นิดนึงก็คือการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยหรือว่ารักทุกคนพ่อแม่พี่น้องเราครอบครัวเราเราควรที่จะดูแลแล้วก็เขาเรียกว่าแสดงให้เห็นถึงความรักตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ อย่ามัวแต่อ้ำอึ้งว่าเอ้ยเรารอรอไว้ว่าเดี๋ยวเราค่อยบอกรักเขาเราบอกเขาตั้งแต่นี้แสดงความรักเขาตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะคะ จะดีที่สุดค่ะ
ครับผมครับ